สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่ไลน์เกมสถิติเลยนะครับ ผม เอฟ ซี Nike ที วี นะครับ ก็มันก็เป็นอีเวนต์ใหม่แบบแปนแป๊บหนึ่งแปนเนี่ยแหละครับ มันเป็นสุดยอดแปนโอเค มาเลยครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยโหดนะครับ อืม เนี่ย มันเป็นจี้ใหม่ เอ่อ เนี่ยครับ สุดยอดอุปกรณ์เขียนแบบ เมื่อสร้างครบสามละ เมื่อสร้างครบสามอาคาร โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปยังจุดสตาร์ท ได้รับเงินเดือนเพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ มันก็ดีอยู่นะครับ โหดเลยอะผมเปลี่ยนก่อน ผมตั้งรอเพื่อนไว้ก็นี่ครับ หมวกกันน็อกของหมวกกันน็อกนักแข่งไล่ล่าของผมครับ ก็ออฟก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการนางฟ้า เมื่อตกพื้นที่ของเรา อันนี้ก็เครื่องตั๋วเครื่องบินช่วยชีพคิตตัน จาก ซี อี โอ นะครับ เอส บวกคิตตัน โอกาส ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกพื้น เมื่อตกที่เมืองของฝ่ายตรงข้ามจะได้รับยกเว้นค่าผ่านทางและเที่ยวรอบโลก ก็ออฟมันก็เพิ่มค่าผ่าน เพิ่มค่าผ่านทาง สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากทรัพย์สินที่เป็นของเจ้า เอ้ย ที่เป็นของเจ้าของครับ ก็แปลนเลย อุปกรณ์เขียนแบบคิตตัน เมื่อสร้างครบสามอาคาร โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปยังจุดสตาร์ท ก็ดูนะครับ เมื่อสร้างแลนด์มาร์ค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มเพิ่มค่าผ่านทาง สอง หรือ สี่ สอง หรือ สี่ หรือ แปด เท่าครับ ก็อันนี้เลย เมื่อไออะไรเนี่ย พินัยกรรมของเศรษฐีนี่แหละครับ มหาเศรษฐีอะ เมื่อตกจุดสตาร์ท โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มค่าผ่านทาง หนึ่งในพื้นที่ของตัวเอง สี่เท่า ก็ออฟก็โอกาส ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะทอยลูกเต๋าได้เลขเหมือนกันก็คือ double นั่นเองครับ ก็มาดูที่ตัวละครเลย ผมก็ใช้เป็นตัวหลักเลย ไว้แบบวอลแคนครับ นี่ครับ ตัวหลักใช้วอลแคน วาเลนไทน์จิ้งจอกสาวมาฮิโร่ เนี่ยครับ ผมก็ว่ามันก็ดีอยู่นะครับ อืม ก็ที่จะทำให้ได้ จี้แปนนั่นก็คือ อ๋อ อันนี้มีมาใหม่ด้วย สัปดาห์ที่สี่ อ๋อ ร้อยเพชร ห้าร้อยคิตตัน เจ็ดใบ เนี่ยครับ มันก็หายากอยู่ มันเป็นมาไอแบบหนึ่งอ่ะ ไอเชฟ วงเวียนชำรุด อืม อ่า โอเค โอเค ใช้ได้อยู่ ให้เราสุ่ม อืม มีแต่ขยะ เอาไว้อัพแล้วกันครับ อืม ลองสุ่มดูเผื่อฟุก ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ผมก็จะอัพนี่เลย ไกด์คิดคิตัน สี่ ได้ขึ้นมาหกพันนะครับ อืม อืม โอ้ตังค์ไม่พอ อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ